แล้วก็ รองแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้คุณหนึ่งจะมานำเสนอสื่อนะคะ เกี่ยวกับมันเป็นบัตรคำนะคะ อย่างที่เราเคยทำนะคะ บัตรคำอ่ะก็จะเป็นบัตรเป็นทำด้วยจากกระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะคุณหนึ่งก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ เด็กอ่ะสนใจเรียนแล้วเราก็ตกแต่งนะคะ ให้ดูสวยงามข้างหลังคุณหนึ่งก็ติดแผ่นสติกเกอร์แม่เหล็กนะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้ว ส่วนกระดานเนี่ยนะคะเป็นกระดานแม่เหล็กเหมือนกัน ได้รับธนศักดิ์มากเลยนะคะจะบอกว่ากระดานแผ่นนี้มันมีประโยชน์มากเลยค่ะ สามารถใช้สอนเด็กได้ตลอดเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นกระดานแม่เหล็กอย่างเดียวเนี่ย มันก็ทำให้เด็กเกิดความสนใจน้อยนะคะ คุณหนึ่งก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้จูงใจให้เด็กอ่ะอยากจะเรียนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ คุณหนึ่งก็เลยมาตกแต่งนะคะเนี่ยอย่างเนี่ยกระดาษเนี่ยมันยับนะคะ จริงแล้วมันเป็นแผ่นสวยๆเรียบๆเนี่ยแหละ แต่ทีนี้พอมันใช้ไม่หมดมันก็ยับ คุณหนึ่งก็เลยเอามาขยุ่มขยุ่มขยุ่มแล้วก็ทำเป็นดอกไม้ตกแต่งแล้วก็มีตัดใบไม้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
สวยจัง
ซื้อดอกไม้สวยๆมาติดหน่อยนึงนะคะ แล้วก็อย่างเด็กก็จะอ่านตอนนี้คือปัญหาคือเด็กจะอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะคะ หลายคนเลยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็อ่านไม่ค่อยคล่องด้วย คุณหนึ่งก็จะใช้บัตรคำเนี่ยค่ะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ก็เอาบัตรคำพวกนี้มาแต่งเป็นประโยค วิธีการก็คือเนี่ยคุณหนึ่งจะให้นักเรียนออกมาหยิบ มันจะมีหลายสีมากเลยค่ะ คุณหนึ่งก็ทำไว้เนี่ยนะคะ เนี่ยทำไว้เป็นคำหลายๆคำเลย ใครได้คำว่าผักบ้างเขาก็จะดูของเขาแล้วใช่ไหมใช้คำว่าผักไหมถ้าคนอ่านออกเขาก็จะชูของเขา คำว่าผักอะไรเงี้ย คนไหนอ่านไม่ออกบางทีเพื่อนข้างๆเห็นอะไรเงี้ยอ้าวเนี่ยของเธออะไรเงี้ย